ครับวันนี้
เรายังอยู่กันที่ตลาดมีพิษแอดโรงฮักนะคะ ทุกคนมาถึงร้านนี้มาเจอกับนี่เลย น้องดำของเรานะคะ
อืม
Black Magic
อืม
ค่ะ
Black Magic ไซส์นี้เท่าไหร่คะ
ไซส์นี้ขายอยู่400ค่ะ
400นะคะ แต่ถ้ากลายปุ๊บ
ค่ะ ปึ๊บค่ะ800ค่ะ
800 เลย
ใช่
ขึ้นกระโดดขึ้นไป 1เท่านะคะ
<chuckles>
อืม
ค่ะต้นนี้เขาจะมีลูกติดไปด้วย
เนี่ย อ้าวมีลูกแล้วนะคะ
ใช
มี่ลูกแล้ว
มีลูกแล้วค่ะ
อืม
นี่ เมจิกกลายนะคะ มีลูกแล้ว
มันได้มาก็ได้ลูกไปด้วยนะครับ
ใช่
ใช่ใช่
อันนี้ก็คือเมจิกต้นเล็กใช่ไหมคะ
ค่ะอันนี้ก็กลายค่ะ
อันนี้ก็กลาย อุ้ยกลาย
ค่ะ
อันนี้เท่าไหร่เอ่ย 550
อันนี้ 550ค่ะ
อืม
550กลายกระจายด้วยนะ ด่างกระจาย
ใช่ใช่อันนั้นลายสวยมาก
สวยๆ อันนี้ Red Eye
ค่ะเล็บอายยังต้นเป็นเบบีอยู่
Red Eye 1,500 นะคะไซส์นี้
อืมอันนี้ 1,500 ตัวเล็ก
Baby Red Eye นะคะ
ค่ะ อัน
อืม
อันนี้บอลถ้วยใช่ไหม
นี้เป็น ใช่ใช่ค่ะ Coffee Cup ค่ะ
Coffee Cup 600นะคะ
โอเคครับ อ๋อ
สำหรับมือใหม่เนี่ยที่อยากเริ่มต้นน่ะ
ค่ะอันนี้
มีราคา 500-600ไหมเนี่ยเลย
ใช่ใช่ใช่
อืม
พวก Coffee Cup พวกเมจิกอะไรพวกนี้นะคะ
ค่ะ
อืม
สามารถซื้อไปทดลองเลี้ยงกันได้เลยสำหรับมือใหม่นะ
อืม
บอนสีก็มีเช่นเดียวกัน เริ่มจากกระถางหน้า เพชรพันล้าน
เพชรพันล้าน
อืม
ถ้าเขากัดสีแล้วมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ
เพชรพันล้าน อ๋อ
อืม
อันนี้คือต้นที่เขากัดสีแล้วต้นนู้นกัดสีแล้ว
โอ้อันนี้มีความเป็นแบบว่าเหมือนฮกหลงเหมือนกันเนาะ
อืม
ใช่ค่ะจะต่างกันที่เส้นใบอะค่ะเส้นใบฮกหลงเขาจะสีเขียว
ใช่ แต่เพชรพันล้านเป็นสีขาวเนาะ
ใช่ค่ะ
เพชรพันล้านนะคะ มีตั้งแต่ราคา990อันนี้ยังไม่ได้กัดสี
อืม
พอกัดสีปุ๊บก็จะเป็น1,290
อือฮึ นี่เลยราคา 90ถ้าภาษีแล้ว
ใช่ พอกัดสีขั้นสุด <laughs> นี่ กัดสีขั้นสุดอยู่ที่1,590
อือฮึ
โอ้โห เอาไปแยกได้หลายกระถางมากเลยนะ
ใช่ใช่มีเป็นกอเลยค่ะ
1 2 3 4
ต้นนั้นคุ้ม
คุ้มเลยแยกได้4กระถางอะ
อืมคือได้กอใหญ่เลยล่ะ
ตัวเนี้ยใช่ได้กอใหญ่เลยนะคะโอ้อันนี้กวนอิมนะทุกคน
ใช่ค่ะ
กวนอิมตัวนี้อยู่400นะคะ ใบใหญ่ใบโตไปเลย ใบเขาสวยเนาะ
สวย
แบบมีความแบบผิวไหวนะคะ
ซื้อไหวค่ะ
อันนี้ไก่ตัวงามนะคะ ไก่ตัวงาม790
อืม
อันนี้สังทองจ้า สังทองนะคะ สังทองอยู่490ค่ะ
ตัวเปิดคลิปเมื่อกี้เลย
อืม
แล้วก็มีข้างหลังจะเป็นเจ้ากรุงไกเซอร์
เป็นไกเซอร์
อืม
เจ้ากรุงไกเซอร์ตามลำดับขั้นนะคะ
ราคาเบาๆ <chuckles>
มี390 390แล้วก็กระถางใหญ่ก็คือ500
อืม
ใช้เวลานานไหมคะว่าจะได้ไซส์นี้
โอ้โหอันนี้นานเหมือนกันค่ะหลายเดือนประมาณ
หลายเดือนใช่ไหมคะ
3-4 เดือนได้ค่ะ
อ๋อ 3-4 เดือนจะเป็นไซส์นี้นะทุกคน
ใช่ใช่จะเป็นไซส์นั้นเลย
อันนี้ไม้หัวเลยไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ไม้หัวเลย500นะคะ
อืม
แล้วก็มีนี่จอมทัพ
นี่อัน นี้เป็น baby ของ
เพชรพันล้าน
เพชรพันล้านใช่อันนี้
อืม
baby เท่าไหร่คะเนี่ย
ขายอยู่ 250ค่ะ
อ๋อ250
อืม
จอมทัพล่ะคะ
จอมทัพ1,290ค่ะ
1,290เนาะ
อืม เอาละใครผ่านมาทางนี้อย่าลืม
นะคะ ใช่ถ้าใครอยากจะได้บอนสีนะคะ
อืม
ราคาแบบว่า จับต้องได้มีหลายไซส์หลายขนาด แล้วก็โคโลคาเซียไซส์ที่แบบว่าเอาไปแบบเริ่มต้นเลี้ยงได้นะคะก็มาได้เลยที่ตลาดมีพิษ
อืม อืม
at โรงฮักเนาะ
อืม
ทุกเสาร์อาทิตย์นะคะ พี่ก็จะมาทุกเสาร์อาทิตย์เลยเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
มาเจอกันได้เลยก็เดินดูได้เลยหลายๆร้านนะคะแล้วก็จะมาเจอกับร้านของพี่เขาอยู่ตรงนี้เนาะ
อืม อืม
ยังไงก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันได้นะคะ
อะเดี๋ยว
โอเคเดี๋ยวเราไปดูร้านต่อไปขอบคุณนะคะ
ครับขายดีนะร่ำรวยนะ
ค่ะ
ไปนี่เลย
ไม่มีเสียงแล้วอุ๊ย
อืม
อันนี้คือ ขออนุญาตนะคะ <chuckles>
โอ้โฮสวยๆ ใบสวยเลยอันนี้อะไรครับนี่
อันนี้ Midnight ไง
เหรอโอ้โฮที่ยืนคุยอยู่เมื่อ
Midnight ครับ
โอ
กี้อีกทีหนึ่งบ้อกหารูปให้หน่อยนะครับเจอแล้วนะที่ดูเมื่อกี้อยู่ในมือถือ ตัวนี้เท่าไรอะทรงนี้
150,000ครับ
อืม
150,000
ครับ
นี่เลย
โอ้แต่เราเนี่ยแสนสาหัสเลย
เดี๋ยวซูมให้ดู อืม
<chuckles> จะถอดแว่นเลยทีเดียว
อืม
โอ้ย ถ้าเป็นไซส์แบบว่าไซส์ baby เลยอะค่ะเริ่มต้นเท่าไหร่อะคะ
น่าจะประมาณ75,000ครับ
ประมาณ75,000 โอ
อืม
5 65,000
้ Midnight
ได้ครับ
แบบอยากเป็นเจ้าของเลยอะ
อืม
ส่วนใหญ่ Midnight จะเลี้ยงแห้งหรือว่าเลี้ยงน้ำอะคะ
เลี้ยงแห้งครับ
เลี้ยงแห้งใช่ไหม มันมีเทคนิคไหมคะว่าทำยังไงให้สีเขาแบบดำเข้มแบบเท่ๆเลยอะค่ะ เลี้ยงร่มเลี้ยงแดดอะไรแบบเนี้ย
น่าจะ รำไรครับเลี้ยงรำไร
รำไรใช่ไหมคะ อย่างไซส์นี้เลี้ยงประมาณกี่เดือนนะคะเนี่ย
ประมาณน่าจะ2 เดือนกว่า
2 เดือน
เดือน
เขาเรียกได้ว่าโตไวไหมอะ
ก็โตไวเหมือนกัน
โตไวใช่ไหมคะ
สองเดือนเมื่อก่อนจากต้นน้อยๆมาไซซ์ประมาณไหนได้
ต้นน่าจะ ประมาณ
เท่างี้ได้ไหม
ประมาณคืบ
ประมาณนี้นะ
โอ้โฮ2เดือนได้ไซซ์นี้ก็โอเคเนาะ
โอ้ ก็ถือว่าไวนะ
อืมแล้วถ้าเกิดการออกหน่อเนี่ยใช้เวลานานไหม
แล้ว
ก็น่าจะอีกสักพักหนึ่งอะครับน่าจะมีหน่อ
อืม ประมาณสัก3-4เดือนอย่างเงี้ยเหรอ
ได้ครับประมาณ
อืม ประมาณสัก 3-4เดือนให้ลูกให้หลาน
Midnight นะคะ เออ คือไซส์เนี้ย
อืม
ไซส์นี้ต้นนี้เลยเนี่ย150,000
อืม
ครับ
ถ้าใครอยากเป็นเจ้าของ
อืม
ตั้งแม่ได้เลยครับ
อืม
เอาไปตั้งแม่ได้เลยใครอยากเป็นเจ้าของมาที่นี่เลย
อืม อืม
ตลาดมีพิษ at โรงฮักนะคะทุกเสาร์อาทิตย์
อือฮึ
เริ่มต้นตั้งแต่บ่ายโมงถึงทุ่ม
อืม
หนึ่งโดยประมาณนะคะ
อืม
มาทุกเสาร์ใช่ไหมคะ
ครับมาทุกเสาร์อาทิตย์ครับ
อืม
ทั้งตลาดคาดว่าจะมีร้านนี้ร้านเดียวไหม Midnight
อาจจะมีอีกก็ได้นะครับ
อ๋อนะคะแต่เบื้องต้น
อืม
นะคะตรงนี้เนาะอยู่ประมาณร้านประมาณกึ่งกลางนะคะถ้าใครอยากได้
อืม
Midnight 150,000ต่อรองได้อีกไหม
ก็ ลองคุยกันได้ครับ
เราคุยของมันคุยกันได้นะของมันคุยกันได้
อืม โอเค อะขอดูไซซ์ชนหน่อยเร็วเท่าไร
โอเคมาดูชายชนไซส์สองไซส์นี้ยังไงคะราคา
อันนี้2,700ครับ
อันนี้ 2,700
อืม
อันนี้2,500ครับ
2,500กับ2,700นะคะ
ครับ
อืม
ไซส์ขนาดนี้มีหัวหรือยังคะเนี่ย
อ่าน่าจะยังครับได้อีกตัวหน่อย
น่าจะยัง 2,500 กับ2,700กัดสีทุกใบนะจ๊ะ
อืมอา
กัดสีทุกใบ อันนี้เป็น โคลอนใช่ไหมคะ
แบ็ค ครับโคลอนครับ
โคลอนถ้าไซส์นี้เท่าไหร่คะ
อันนี้2,600ครับ
2,600นะ แล้วถ้าโตขึ้นมาอีกนิดนึง
อันนี้เป็น Black Ripper ครับ
อ๋อ นี่ Black Ripper
ครับอันนี้
เขาต่างกันตรง ก้าน
ครับ
โคลอนดำปี Black Ripper จะออกแดงๆเนาะ
แดงใช่ครับ
ดำแดงนะคะ ส่วนใบเขาเงาเหมือนกันใช่ไหมคะ
น่าจะเงาเงาเหมือนกันครับ
แต่เขาบอก Ripper จะหน้ายับยับใช่ไหม
อ่าใช่ครับครับ
อย่างถ้า Ripper เท่าไหร่คะ
นี่ไงเขาจะยับครึ่งหนึ่งเห็นไหม
อันนี้
ใช่
เนี่ย
นี่3,700ครับ
อันนี้ 3,700อันนี้ 2,700
นี่2,700 ครับ
อืม
ส่วนตัวหลังนี่อะไรเอ่ย
Black Runner ครับ
Black Runner เท่าไหร่คะ
1,000ครับ
1,000นะคะ
อืม
Lemon Lime Lemon Lime เท่าไหร่เอ่ย
600ครับ
600นะคะ นี่ดูข้างล่าง ฟาโร หน้าเข้มแต่เด็ก
อันนี้ข้างล่างของที่
หรอ
ขออีกเจ้าหนึ่ง
อ๋อ ฟาโรพ่อค้าขายเท่าไหร่คะ
อืม
อันนี้ฟาโลเท่าไหร่ครับ
อืม
4,500ใช่ไหมคะ มีปลายไหลไหมคะ หรือว่าเป็นข้อใช่ไหมคะ ราคา 4,500นะทุกคน
อือฮึ
เฮ้ย ถ้าใครอยากเริ่มต้นนะ ซื้อได้นะไซส์เนี้ย 4,500 ไม่แพงมากนะคะ อุ้ยตัวนี้อะไรคะเนี่ย Black Sapphire นี่เลยชื่อ Black Sapphire กิโก้นะคะ อุ้ย Sapphire ต้นนี้เท่าไหร่คะ 12,000นะคะ ประมาณ 12,000 มีลูกแล้วด้วยนะ มีลูกแล้วด้วยนะ
อืม
นี่เลย โอเค มาถึงตรงนี้ อันนี้เป็นตระกูลฟิโลนะคะ พิงต้นนี้เท่าไหร่คะ
ต้นนั้น1,500ครับ
1,500นะคะ พิงเซตเนาะ 1,500นะคะ ไซส์นี้ ถือว่าเห็นความเป็นพิงค์ชัดเจนแล้วแหละ
อืมนี่มี 2ใบแล้วที่งามๆเลย
นะ ใช่ ตัวนี้ 1,500นะคะ Dragon Scale เท่าไหร่คะ
Dragon Scale 1,900ครับ
1,900นะคะ 1,900 Dragon Scale นะเนี่ยใบเขาแบบว่ามีเสน่ห์
อืม
มันมีความเป็นมิตินะ
อืม
นี่เลย
เออดูเป็นมิติดีนะ
มีความเป็นมิตินะ
สวยๆ
อันนี้จันเงินเสน่ห์จันเงินอ๋อนี่เลยเพิ่งเห็นตัวจริงมาดู จันเงิน
เนี่ยนะ
ใบเขาจะออกเงินเงินเห็นไหม
อือฮึ
จันเงินต้นนี้เท่าไหร่คะ
ครับจันเงินเท่าไหร่พี่ จันเงิน 1,100ครับ
1,000 บาทเสน่ห์จันเงินทุกคน
หายากนะครับ
หายากคือสวยอะ
อืม
1,000 บาท
อันนี้ฟิโลครับเป็นเลดี้
พินเลดี้เท่าไหร่คะ
500ครับ
500นะ500
ครับ เบอร์มาร์ค
เริ่มมา
เบอร์มาร์คครับ
เบอร์มาร์กกระถางเท่าไหร่เอ่ย
เบอร์มาร์คถังเท่าไหร่ ไม่ไหว ถังละ800ครับ
800นะคะ
เบอร์มาร์กหนึ่งใบ
โอ้ด้านหลังท่านนี่ โอ้โห มิลกี้เวย์ที่นี่ก็มีนะหน่อรอบต้นเลย มิลกี้เวย์เท่าไหร่คะเนี่ยไซส์เนี้ย
ราคาเท่าไหร่ครับ
เปิดจองลูกใช่ไหมเปิดจองที่ราคาเท่าไหร่คะ27,000เปิดจองสมมติพร้อมตัดเมื่อไหร่คะเนี่ย
ประมาณเดือนหนึ่ง
ประมาณเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งก็จะได้ประมาณ
ประมาณ25 เซนครับ
25 เซน คือ27,000จบเลย
อืม
27,000จบเลย ประมาณ1 เดือน มิลกี้เวย์นะ อยากกลับบ้านแล้ว ต้นนี้เท่าไหร่อะคะ
อันนี้เหรอครับ อันนี้1,000ครับ
1,000โอ้ต้นใหญ่ต้น
แบ่งไปเลี้ยงครับ
อืม
1,000 บาทนะคะ อันนี้จันประกายดาวติดชมพูด้วยนะ
เออ สวยนะเท่าไหร่
อันนี้ราคาไม่ทราบเท่าไหร่10,000ใช่ไหมคะจันประกายดาวติดชมพูแล้ว10,000 บาท
อืม
บอนกระดาษด่าง
เอออันนี้ใบแปลกเหมือนกันเนาะ
ฮะ
ใบออกแนว
ฮาร์ปไง ฮาร์ป โอเคพอขาพาลูกเล่นอยู่
อ่ะ โอเคปิดคลิป
บอนกระดาษด่างเท่าไหร่คะ5,000โอ้ นะทุกคน ร้านนี้นะคะอยู่แทบจะต้น
ขวามือ
ร้านต้นตลาดเลยนะคะมาได้ที่ตลาดมีพิษแอดโรงฮักนะคะ ทุกเสาร์อาทิตย์บ่ายโมงถึง1 ทุ่มค่ะ
แล้วก็ตัดออก